ทรงผมนี้ เมื่อวานไอ้สุกัสมันตัดให้ใช่ไหม แล้วมันเป็นคนตัดเว้ย ทีแรกใช้ปัตเตอร์เลียน เครื่องมันกินผม ต่อมาตอนมันไถด้านข้างหมดเลยใช่ไหมแล้วมันไถด้านบนอ่ะ มันเอาที่รองเบอร์ มันหยิบจากเพื่อนมา เพื่อนคนนั้นคือไอ้เว็บตัวรองเบอร์อะยื่นเอาให้มันแล้วมันก็ไม่ได้ดูเว้ย ตัดให้ครึ่งหนึ่งอ่ะ ตัดให้ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วค่อยมาบอกเฮ้ย เอาผิดอันชิบหาย ทีแรกก็นึกว่ามันแกล้งเล่นเว้ย เอาไปเอามาเฮ้ย เอามือมาจับ แหมไม่ต่างกันเลย จริงไหมจริงไหมจริง ข้างบนกับตรงนี้มันไม่แทบไม่ต่างกันเลย
ไอ้เหี้ยถ้าสมมติว่ากูตบออกมันจะเกิดอะไรขึ้นวะขอตบนะไม่กดนะ
นุ กูมีอะไรจะบอกเว้ย
ว่า
จงตั้งใจฟัง คนหล่อตัดทรงไหนก็หล่อ
เวลิกู
ไอ้นี่ฮานี่ฮาอันนี้ฮา อันนี้ฮา เฮ้ย
เล่าเหตุการณ์เมื่อวานให้ฟังหน่อย
เล่าเหตุการณ์เลย
ไอ้ที่มึงหยิบผิด ให้ไอ้สุกัสอ่ะ
3 มิลเหรอ ก็หยิบครับ หยิบ3 มิลให้
ความผิดมันโอ้โห สุดยอด แต่ไม่เป็นไร ใช่ไหม
ใช่
ดูหัวกูดิ ดูหัวกูดิ คือคนหล่อตัดทรงไหนก็หล่อเว้ย